ขอสัมภาษณ์ ชมรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ ยิ่งเที่ยวยิ่งรวย ความเป็นมาเป็นอย่างไรคะ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นขออนุญาตเอ่ยถึงเรื่องที่ทุกคนทราบ แต่ทุกคนมักมองข้าม ทุกคนยอมรับทุกวันนี้ทุกคนมีการใช้จ่าย จ่ายแล้วจ่ายเลยกำไรที่เกิดขึ้นเป็นของผู้ขายโดยปริยายตั้งแต่โบราณกาลตลอดมาถึงปัจจุบัน ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนมีหน้าที่ต้องหาเงินมาจุนเจือการอยู่รอดของชีวิตตนเองเพียงฝ่ายเดียวตลอดไป แต่ความเป็นจริงมิได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป เพราะบัดนี้มีหน่วยงาน USAABA มาทำหน้าที่เป็นเวทีกลางช่วยแปลงการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของทุกคนให้เกิดเป็นรายได้กลับสู่ผู้บริโภคและทุกฝ่ายที่เข้ามามีส่วนร่วม จากการซื้อขายที่เกิดกำไรที่ผู้ขายเป็นผู้รับมาเป็นผู้บริโภคเป็นผู้รับ คิดว่าอย่างนี้จะเป็นการดีกว่าไหมครับ ส่วนกิจกรรมการท่องเที่ยวเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีอยู่ในโปรแกรม USAABA เช่นเดียวกันกับประกันอุบัติเหตุการเดินทางรถยนต์เครื่องบินอัคคีภัย การใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวันทั้งในครอบครัวและสำนักงาน รวมทั้งสินค้าอื่นๆที่ผู้บริโภคใช้อยู่เป็นประจำ ต้องการจะนำมาแปลงให้เกิดเป็นรายได้กลับสู่ตนเอง ต่อยอดสู่ระบบเครือข่ายสร้างสรรค์ที่สามารถขยายเครือข่ายสู่สังคมทั่วประเทศอัตโนมัติ รายได้อาจสูงถึงเดือนละหลักพันหมื่นแสนล้านทวีคูณอย่างต่อเนื่องมากกว่าตลอดชีวิต ผู้มีสิทธิ์เริ่มตั้งแต่เด็กวัยแรกเกิดวัยเรียนวัยทำงานวัยเกษียณแม่บ้าน ผู้ว่างงาน แม้กระทั่งผู้พิการ โดยปราศจากการเพิ่มภาระเงื่อนไขความกดดันและความเสี่ยงใดๆ กิจกรรมนี้ได้ผ่านการตรวจสอบและมีหนังสือสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐบาล นี่คือความเป็นมาของชมรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ยิ่งเที่ยวยิ่งรวย
เหตุใดมาตั้งเป็นชมรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ ยิ่งเที่ยวยิ่งรวยคะ
เนื่องจากกิจกรรมนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวโดยรวม ทางบริษัทจึงได้นำเสนอสู่สมาคมในวงการธุรกิจท่องเที่ยวอย่างทั่วหน้า แต่เนื่องจากเป็นกิจกรรมใหม่ที่ไม่เคยมีในสังคมไทย กรรมการสมาคมต่างๆไม่เปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกและสังคมโดยรวม ทางบริษัทจึงได้รวบรวมเพื่อนๆที่สนใจเข้าร่วมกันเป็นชมรมการท่องเที่ยวสร้างรายได้ เพื่อขับเคลื่อนสิ่งสร้างสรรค์สิ่งดีๆที่เกิดรายได้กับสู่สังคมและตนเองอัตโนมัติ คิดว่าคงไม่มีกิจกรรมใดๆที่ดีกว่านี้อีกแล้ว สวัสดีครับ